ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการเข้าข้าง แบบใช้ผ้ากระเป๋าปิดตะเข็บนะครับเพื่อนๆ ซึ่งกางเกงส่วนมากก็จะเย็บแบบนี้นะครับ รีดผ้ากระเป๋าให้เรียบนะครับ หลังจากนั้นก็พับให้เสมอกับ ตะเข็บอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รีดให้เรียบเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้ากระเป๋าที่ปิดตะเข็บข้างอยู่นะครับ หลังจากนั้นเย็บผ้ากระเป๋าติดตะเข็บอีกฝั่งเลยนะครับ คือติดฝั่งข้างหลังนะครับ หลังจากนั้นเย็บก้นกระเป๋าใหม่นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ และเย็บอีกข้างหนึ่งเพื่อปิดถุงกระเป๋านะครับ งานที่เสร็จแล้วก็จะเรียบร้อยดีนะครับ ตัวนี้มีจีบหน้าสองจีบนะครับ อ่า ปักกระเป๋าแล้วก็แซกรังให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แซกตัวหนอนนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ สามารถเปลี่ยนผ้ากระเป๋าได้หรือเจาะกระเป๋าไม่เป็นนะครับ